สวัสดีครับวันนี้NaChoyพาเพื่อนๆมาตกหมึกตกปลากันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามากันที่บางสะเลครับ มากับทีมงาน Shekary บอกเลยว่าวันนี้มีชิมาโน่กับ แฟนผมนะมาส่ง สวัสดีครับชิมาโน่
บ๊ายบาย
ยิ้มหวานด้วย วันนี้ชิมาโน่มาส่งครับบอกเลยว่ามาชม ได้ชมผลงานเด็ดๆแน่นอนกำลังใจดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน เอาแล้วเอาแล้ว มาลุยกันครับ โอ้
โอ้จริงเว้ย
โอ้จอดตรงว่ะ คิดตันมะ
ทริปรันครับ
ใช่ครับ
ก็โอ้ยมาแล้วนะ
ไซส์
อือหือ
โอ้ย
ใส่น่ารัก
มามามาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห
ตัวแรกมัน ไปแล้วล่ะ
ต้องหมึกเท่านั้น ใช่ปะเนาะ
โอ้ย
โอ้โหเบบี
ใช้น่ารักเชียว
ครับ
นะหันมาหย่อนมันก็โดนเลยอ่ะ เอา พวก
โอ้โห
ไซส์ไซส์พวกกัน
เน่เน่เน่ดูดูดู
เอาอีกแล้วโอ้
ดูดูดู เฮ้ย
โอ
โอ้
นี่ค้รับ
ยแบ็คแจ็คครับ
แบ็คแจ็คล้วนๆฮะ จะปลดกลอนปลด
ครับ โอเคครับผม
มาครับ ไป อ้าวตากล้องเอามั่ง
มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงพื้นข้างล่าง ไม่ไม่สวย
ไม่ได้แคสนานนานลืม
แม่งว่ายแล้วปลาเป็นฝูง เจ็ด
โอ้มันอยู่แถวนี้นะเอา
เอา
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 ทำไมโดนเฮ้ย
โอ้
นายโยอะไรเนี่ยอุ้ยมาตามตามเพียบมาเพียบเลยเอาลงลงต่อลงต่อเลยนะ
นี่นะครับ
ลงต่อลงต่อลงต่อ
โอ้ย
โอ้วุ่นวายครับวุ่นวายครับ
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
ไซส์น่ารักแต่มีเยอะ
โห นี่มันมันกัดโยเลยเนี่ยมันไม่แค่กอดนะเนี่ย
ไซส์น่ารักแต่มีเยอะครับ ลุยดิครับ
ลงเลยฮะลงเลยฮะ นับหนึ่งสองสามครับ เขาตะกี้มันว่ายขึ้นมาสองตัว ว่ายตามเพื่อนมันอะ
ไม่ผมรีบรีบไอ้นี่ไง รีบดึงเมื่อกี้ไง ตามมาเลย นึกว่ามันน้ำมันลึกก็เลยรีบ
เอา
เอา เอา
นะ พร้อมกันสองสามรอบมันไม่ใช่แล้วนะมันของแท้นะ
หมึกคู่ครับผม
โอ้
ยังครับของผมยังไม่ขึ้นนะ
นี่แบ็คแจ็คนะฮะ
แบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค
แบ็คแจ็คอีกแล้วเหรอ แบ็คแจ็คอีกแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้ยโดนโดนกันทั่วหน้าโดนกันทั่วหน้า
ผมบอกเลยว่านกแก้วครับมาแน่นกแก้วมาแน่
โอเค มาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ที่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้อ่ะ
หรือเปล่า
ปลาหรือเปล่า
โอ้ยไม่ปลาแล้ว
ไม่ปลาแล้วนี่
เอาลอดลอดลอด
มึกรอด
รอดรอดมุกรอดโอ้มามาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ของ
ทุกสายทุกสายพันธุ์ครับ
ของหายากว่ะ
ที่นี่ทุกสายพันธุ์ครับ
เดี๋ยวกันนะขอ คอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์คอนเทนต์หน่อยนะ หนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บนะขอเทหน่อยนะ
ครับผม
อายแล้ว มันหลุด
อ่าขอรูปอีกทีนึง วิดีโอหน่อยนะวิดีโอหน่อยรีวิวหน่อยนะหนึ่งสอง
ผมบอกเลยครับว่าไม่จำเป็นต้องหมึกหอมครับหมึกหลอดหมึกกระดองหมึกอะไรโยพลอาหารตัวนี้จัดหมดครับ
นี่
บอกเลยจำคำนี้ไว้ว่านกแก้ว
นี่แบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค
แบ็คแจ็ค โอ้โห
ไม่ใช่หมึกหลอดนะหมึกศอกอะ
ฮะ
ศอกน้อยอะศอกเล็กอะ
สองน้อย
ไม่น่าใช่หลอดปีกมันใหญ่ ใหญ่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  เจอแล้วเจอบอสแล้วมึงเจอบอสแล้วมึง
เอามา
มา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 ไม่ใหญ่จริง อันนี้ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริง
โอ้ย
วาดมา วาดมาวาดมา
อุ้ย
เอาพ่อขึ้นเอาลูกขึ้นเลยฮะ
จับ
โอ้ยแต่คุณโนเดียวโนเดียว
นี่
อ้าวโหครบทีมว่ะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวผมถ่ายให้
อันนี้เอาใส่ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมามาถ่ายรูปหน่อยมา
เนี่ยเกี่ยวมาเกี่ยวขึ้นมา
นี่เลย ได้
เดี๋ยวมาเขียวขึ้นมาถ่ายรูปให้เดี๋ยวเขียว
พร้อมกัน เยื้องเวลากันไม่ถึงนาทีมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึงวิเลย
เอาเอาเอามา
เลทวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ อ่าโชว์หน้านวลหน่อย เอาเรื่อง
คลิปหน่อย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  หนึ่งสอง เอา
เอาอีกแล้วครับ ฟิวพลทหารออกรบ ผมบอกเลยว่าวันนี้ นกแก้ว นกแก้วทั้งวัน
นกแก้วทั้งวันนะนกแก้วทั้งวันนะ
ครับผมนก
พลทหารออกรบพลทหารโอ้โห หวานเจี๊ยบ
อื้อหือ
ตรงไหนอ่ะตรงนี้อ่ะ
นี่แหละครับ
ตามเนี้ย
ของน้าแบงค์บอกนี่หมายเมื่อกี้เลย
ผมเล่นไม่ได้ ไม่จับอย่างไวอ่ะ
ไม่โคตรโหดตอน
อุ้ย
มา
โอ้
ครับ
มา
ยังครับโอ้ยไม่มาครับ
เอาผมออกก่อน อุ้ย
นางผมอีกพักหนึ่ง วิ่งวิ่ง ออกมาแล้วโอ้ยวิ่งอีกโอ้นี่
มันนี่มันนี่
อัน
ใหญ่กว่า
มันนี่
อันนี้ไซโบนี่ไซโบ
โอ้ยใหญ่ว่ะ
ใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าของกูอีกสัตว์ มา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 
นะเดี๋ยวก่อนนะ อ้าอ้าว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเบรกหวานนะเบรกหวานนะเบรกหวาน เบรกหวาน ตัวเมียหมดเลยว่ะ เบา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 
ไม่ใช่ว่าไงครับ
เบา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 
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้ยของใหญ่ของใหญ่
อืมอืม
นะเอาคันออกนะคันออกนะคันนะ
คนเล่นใหญ่กว่าอีกอะคนเนี้ย
นะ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 ใจเย็นนะโอ้ยใหญ่ว่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 
นะ
เอาขึ้นมา
โอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นยังยังยัง จบปล่อย
สวย
อืม
เอ้า
ไอ
บอส
บอส
้
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
บอส
โอ้
หน่อย
เดอะบอสไหนดูหน่อย
โหดูโอ้โห
อุ้ย บอสเดอะบอส
บอสบอสบอส
ไหนเลยนะ เอาคันรอดหน่อย ไม่ใช่เอาคันตั้งหน่อย
เป็นไงบ้างครับนะโอ้โหตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โห
เอาเรื่อง
โอ้ย โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ
โอ้โหนะดู
เป็นเล่นไปโอ้ ดูดิเอาไหน เอาคนละตัวนะ
นี่นะครับคนละตัวเลย
โอ้โห โอ้โห
เอาเฮ้ยเอา
ไล่ๆกันเลยผมเล็กสุดเด็ก
เฮ้ยโอ้โหนี่มันโยอะไรครับเนี่ย
เอาอีกแล้ว
มันโยพลทหารตอนนี้ตอนนี้อัปเกรดให้เป็นโยนั่นแล้วนะให้เป็นโยนายทหารนะตอนนี้
เป็นแนวหน้าแล้วได้ได้ได้พัดยศด้วย
ตอนตอนนี้ได้เป็นพันพันตีแล้วนะเป็นโยพันตีแล้ว
โอ้โหนะนี่มันสายโลนะเนี่ย
โอ้
ยอดสุดยอด
มาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยฮะ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขออนุญาตฮะอย่างนี้นะฮะ
โอ้ยเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
นะถ่ายรูปให้หน่อย
เอาเลยครับ
นะครับรบกวนครับ
อ่า โอ้โหก็โยพลทหารกู
เอาจริงคนเนี้ยคนนี้เขามามาเหนือโอ้โหคนสุดท้าย
แม่งพุ่งขึ้นมาจากยอดกองเลย อ่ะ
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้
อันนี้เขาพุ่ง
มันก็พุ่งของผมเนี่ย ผมแคสไง
อุ้ยนะใส่นี่ไม่พอแล้ว
เอา
ก็เมื่อ
ใส่นะ
ได้ ก็เมื่อกี้ขนาดทริปรันอ่ะสามสิบสี่สิบแม่งลงพุ่งพุดไปเลย
มันดีจังอ่ะ
ลงไม้เดียวเลย
ผมลงไป ทานหายใจเลย โอ้ของดีอย่างนี้นี่เองเขาว่าเป็น rare item
เฮ้ย
เนี่ย
มีไซส์น่ะ
ไซส์ดีด้วย
นี่มันโอ้มัน rare item นี่
ไซส์ดีด้วย
เอา
เฮ้ยหนวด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 เดียวเอา
เบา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
วาดวาดไปนู่นนะวาดวาดขวานะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวมันสู้อยู่มันสู้อยู่
เดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหนวดเดียวหนวดเดียว
ตึงไว้ตึงไว้ เอาวาดวาดทางนู้นใช่ไหม อ่า นะปล่อยน้ำมันทำไม
โอ้โห อะไรอ่ะ
เฮ้ยซากุระซากุระ
ผมบอกแล้วว่าของมันดี
นี่
บางคนเอาไปเก็บไว้โอ้โหมาตกอะครับ
นี่ซากุระ
ซากุระ โย
ขอถ่ายรูปหน่อยขอรูปหน่อย
ซากุระหวานเจี๊ยบ โอ้โหเดี๋ยวพันพันยุ่งเลยฮะนี่ครับ
แล้วมันมีตัวอยู่
กินซากุระครับ
มันจับเบอร์ใหญ่ด้วยโอ้โหมันจับเสื้อขาดเลย
เพิ่งแกะเมื่อกี้
เออ
ไซส์ใหญ่อะครับ
โอเค
กินเต็มคำละครับ
โอ้จับเสื้อขาดเลยเลย
มันกินเข้าเต็มตัว นี่นะดูดินะ โหหวานเจี๊ยบ
สุดยอด
ฝากนะครับ
นะครับ ล้างทิ้งไปซะ
โอ้โห เต็มถังแล้ว โอ้โหตึง
มันตึงจริง
เฮ้ยมากินกันเองวะเนี่ย
ไม่ไม่ผมอยู่บนนู่น
โอ้ มีตามอ่ะ
ไม่มีไม่มี
วิดีโอหน่อยวิดีโอหน่อย
โอ
อ้าว้โอ้ เฮ้ยเหมือนจะมีตามอ่ะ
นี่นี่ของผมของผม
อ๋อ
โอ้ยมันหนวดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยอะไรครับนะขอรีวิวหน่อยอย่าเพิ่งตัก
สควิดดูครับ
สควิตดูคู่อีกแล้ว
สควิตดูสีส้ม
ลายไฟครับลายไฟ
คู่เลย
มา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 
ผมไม่ต้องตัก ต่อวะ
เอา
มามามาคอย
มันหนีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เอาสวิตช์ดูเอาไปก่อนหนึ่ง
สู้ครับมันสู้ครับ
อุ้ย
ตัวมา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 ค่อยๆมาค่อยๆมา
มันสู้ครับมันสู้ครับ
ค่อยๆมา ช้าๆนะ ปุ๊บปล่อยปาดเรียบร้
สวย
อยสควิตดูคู่
โอ้โห
อันนี้โยอะไรครับนะ
คิดดูลายไฟครับ
สควิตดูอะไรไฟครับนี่
นี่นะ สองห้า
โอ้โห
โยอะไรครับเฮ้
กำลังพ่นครับสควิตดูครับ
สควิตดูอะไรไฟ
ผมสควิตดูคุณก็สควิตได้ <laughs> โย
ขอสโลแกนหน่อยครับ
่
สควิตดูคุณอะไรนะ
คุณก็สควิตได้
ผมสควิต
โอเคสควิตดูคุณก็สควิตได้เป็นไง
ไปนะครับ
ความขอขอขอรีวิวความรู้สึกหน่อย
คือมันหย่อน
ลงไปจับ
ลงปุ๊บจับปั๊บลงปั๊บจับปุ๊บลงปุ๊บจับปั๊บ
เน้นๆ นี่ครับ ตัวผู้
ชัดเจนนะ
อันนี้คู่เกย์ฮะ
โอเค
ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อยโอ้โหเหี้ยแม่งน้ำดำ
เรียบร้อย
โอ้ยเฮียมาร์กเดิมเลย
อ้าวกดแล้วนะเจ๊ะ
รูปหน่อยรูปหน่อยเอารูปหน่อยรูปหน่อย
อ่ารูป รูปมาเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
เอารูปคู่หน่อยรูปคู่หน่อย หนึ่งสอง
เรียบร้อย
อุ้ย อะไร
นู่นก็ได้
โอ้
โอ้ยเนี่ยใช่
ใช่
อุ้ย
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เชี่ย
ยังโหดเลย
นี่ไงข้างล่างอ่ะ
แหมแล้วก็มาร์กเดิมเนาะ
มาร์คเดิมเลย
อืมเป๊ะเลย
เป๊ะเลย ยักษ์
เกี่ยวไหมทั้งตัวนี่
ไปอ่ะ ไปวะ
เอาได้ครับ
ตกมือกันสบายไป สบายใจสุดแล้ว
กินง่ายเลย
เราไม่น่าบ้าปลาเลย
อุ้ย ไม่ใช่เอาได้แล้วไปสวยเลย
ได้เลย
สีส้มโอ้ระวัง อ๋อ อ่า
ไป
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีน
โอ้ไม่หลุมเดิม
สควิตดู ผมสควิตดูคุณก็สควิตได้
ก่อนถึงเนี่ยเนี่ย
ไซส์ตึงๆเลยครับ
ก็เลย
ต้องให้เครดิตคนเข้าหมาย
แม่นทุกรอบนะครับ
ติดตามเลยนะฮะลายนี้ เร็วๆนี้ครับ กินดีจัด
เฮ้ยเดือดอีกอะ
มันยังบอกว่ายังอยู่ได้อีกหลายรอยฮะ
อืม
มันมันสั่นเงี้ย ติดหัวมาแบบเมื่อกี้วะ โอ้ย
ไขดีด้วย
อึ๊บอืม
ถ้าจ่อยกี่กรัมอะตะกั่ว
สามสิบครับ
หินอีกแล้ว
เอื้อ
มีมีสักลูกไหม
มีครับ
ขอสักลูก
โอเค หวานเจี๊ยบ
เอาละเอาละ
ดูดิดูดิอุ้ย เอากันนะ
เอาอีกแล้วผมเอาอีกแล้ว
อ้าว
ทะเลาะกับหินนี่